You know what you told me, love me till the day I die.
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
ขอขอบคุณเพจผู้แปลเพจอลิสมหาสบายสบายด้วยค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจผู้แปลไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะ <coughs> ทำให้ผู้หญิงโสโครกอย่างเธอเห็นความน่ากลัวของฉันสักที ฉันขอเตือนนะให้อยู่ห่างๆจากผู้หญิงของหม่อเซียนจิวซะ ไม่งั้นฉันจะทำให้นายหายสาบสูญไปจากโลกใบนี้เอง เขาเขามาได้ยังไง คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม เขาทำคุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ฉันฉันไม่เป็นไรคุณมาที่นี่ได้ยังไงคะ เจียงซูโหลบอกว่าคุณอยู่ที่ร้านกาแฟผมก็เลยมาหาคุณ เสี่ยวเฉินจัดการต่อด้วย ครับ ทำไมอะไรอะไรก็ผมเออ ทำไมทำไมฉันถึงรู้สึกว่าฉันจะชอบเขาจริงๆซะแล้วล่ะ คุณชายโม่วันนี้เริ่มเหมือนเดิมไหมคะ ค่าอาหารของลูกค้าในร้านทั้งหมดฉันจะจ่ายเอง รูดเลย ครับ ได้ครับ คุณไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหม ไอ้เลวนั่นมันตบโดนคุณไหม คุณสบายใจเถอะค่ะ ไม่โดนฉันสักนิดเลยจริงๆ งั้นก็ดี เปลี่ยนนมร้อนให้แฟนฉัน ถ้าเพิ่งจะตกใจมาจะดื่มของที่ไปกระตุ้นไม่ได้ ได้ครับคุณชายโม่ คุณไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นหรอกคะ เรื่องที่หนักกว่านี้ฉันก็ผ่านมาแล้วแค่นี้มันเล็กน้อยมากๆเลยค่ะ เรื่องที่หนักมากกว่านี้เหรอ อะไรคือเรื่องที่หนักกว่านี้ เอ่อ ยังไงฉันก็พูดออกไปไม่ได้อยู่ดีว่าชาติที่แล้วฉันถูกพวกเขาทำร้ายกดขี่ข่มเหงจนสุดท้ายก็ตาย ขอบคุณนะ ขอบคุณดื่ม ขอบคุณนะ ขอบคุณ ดื่มเลยนะ ถ้าเธอไม่อยากพูดถึงก็ไม่ต้องพูดก็ได้ แต่ว่าตอนนี้คุณเป็นคนของผม ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องเดือดร้อนอะไร ให้บอกผมได้เสมอ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ แล้วคุณคิดจะจัดการกับสุจือซวนยังไง ผมไล่เขาออกไปจากที่นี่ และทำให้เขาไม่สามารถโผล่หัวมาจากที่มาที่นี่ได้อีก ไม่ค่ะ ไม่จัดการแบบนั้น ฉันอยากจะใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้เขียนบทความสักหน่อย ฉันจำได้ว่าแถวนี้เป็นแหล่งการค้าที่ทันสมัย ฉะนั้นต้องมีร้านค้าเยอะมากๆ อีกทั้งมีการติดกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆไว้ค่อนข้างเยอะ แถมยังสามารถเปิดบันทึกเสียงได้อีกด้วย ใช่ไหมคะ ใช่แล้วล่ะเป็นกล้องรุ่นใหม่ทั้งหมด โอป้าคะ ถ้างั้นวันนี้คุณช่วยฉันหน่อยนะ ให้ช่วยอะไร อุ๊ย หน้าแดงซะด้วย ก็แน่นอนว่าคุณต้องช่วยเอาวิดีโอของกล้องวงจรปิดที่เสียงชัดที่สุดมาให้ฉันนะสิคะ เขาชอบเงินของมู่เซี่ยซิงซะขนาดนั้น อุ๊ย มู่เซี่ยชิง เดินว่ามู่เซี่ยซิง ช่างเถอะ แล้วฉันจะไม่ช่วยเอาเรื่องนี้ไปบอกให้น้องสาวฉันรู้ได้ไงนะคะ แต่ผมจะช่วยคุณฟรีๆคงไม่ได้หรอกนะ แล้วคุณชายว่าต้องการอะไร ขอแค่ฉันทำได้ ฉันก็พร้อมจะทำให้คุณได้ทุกอย่างครับ รู้ตายแล้ว ผมผมต้องการคุณ เอออะไรนะ เมื่อกี้เขาว่าไงนะ เขาบอกว่าเขาต้องการฉันเหรอ ต้องการแบบไหนนะ ต้องการแบบนั้นเหรอ ต้องการฉันแบบนั้น ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ฉันจะปฏิเสธดีไหม ฉันเป็นอะไรเนี่ย ทำไมถึงรู้สึกตื่นเต้นจังล่ะ คงไม่ได้รักเขาเข้าแล้วใช่ไหม เชี่ย เมื่อกี้ฉันพูดบ้าอะไรออกไปวะเนี่ย ประธานผู้เย่อหยิ่งอย่างฉันมาพูดความต้องการแบบไร้มารยาทในที่สาธารณะแบบนี้ได้ยังไงกัน เขาจะดูถูกฉันหรือเปล่า จะรู้สึกว่าฉันไม่น่าเชื่อถือไหมนะ จะรู้สึกว่าความหล่อเหลาและความขลังของฉันมันหายไปหรือเปล่า <coughs> ผมยังพูดไม่จบ พอดีสำลักกาแฟนะ ผมบอกว่าผมต้องการให้คุณกลับไปปักกิ่งกับผม <laughs> ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้ ก่อนหน้านี้ฉันก็รับปากคุณไปแล้วไม่ใช่เหรอคะว่าจะกลับไปกับคุณนะ ฉันพร้อมเสมอแล้วค่ะ บ้าเอ้ย ตกใจแทบแย่ ผมได้ยินมาว่าคุณตกลงจะไปทำงานที่บริษัทของพ่อคุณเหรอ อ๋อ ใช่ค่ะ ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ยืนยันเข้ารับตำแหน่ง งั้นก็ดีเลย วันนี้เลิกดี เรากลับปักกิ่ง <laughs> เรากลับปักกิ่งเลยก็แล้วกัน ตอนนี้เหรอแต่ฉันยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะคะ แล้วอีกอย่างคุณจะต้องไปทานข้าวกับประธานตระกูลเฉินด้วยไม่ใช่เหรอคะ แล้วเจียงซูโหลก็กำลังเทสร้องเพลงยังไงฉันก็ควรรอให้เขาเสร็จก่อนนะคะ เรื่องของประธานเฉินฉันแค่ยกเลิกนัดไปก็จบ เอะชิวเอ๊ะไอ้บ้านั่นต้องนินทาฉันอยู่ลับหลังแน่ๆ เพื่อนของคุณคนนั้นผมก็เข้าไปทักทายเรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องข้าวของของใช้ของคุณ ผมจัดการให้ได้อยู่แล้ว คุณยังจะต้องเตรียมอะไรอีกเหรอ เขินจัง นี่เป็นความรู้สึกที่ถูกประธานผู้เย่อหยิ่งชอบเหรอเนี่ย ห้องรับรองส่วนตัว ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะคุณมู่หากคุณต้องการอะไรเรียกดิฉันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ <laughs> ฉันรู้อยู่แล้วว่าลุงสุดที่รักของฉันคงไม่มีทางปล่อยฉันไปง่ายๆนะ ให้คนของเราจับตามองเขาไว้ให้ดีๆ ฉันไม่ต้องการให้การลงทุนที่ดินนานเชิงล้มเหลวตามนี้ ดูสีหน้าคุณไม่ค่อยดีเลยนะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ เออ วันนี้อาจจะลงคลิปสั้นหน่อยนะ โอ้ยสัปดา นี้มีแต่งานงานงานต้องทำงานงานเรียนงานอันนี้ พรุ่งนี้อาจจะลงคลิปค่ำเลยนะเพราะแอดแบบว่ามีงานเยอะมากทั้งงานที่โรงเรียนแล้วก็งานที่บ้านอะไรแบบนี้ ยกตัวอย่าง ซักผ้า ซักรองเท้าผ้าใบอะค่ะ เออประมาณนั้นแล้วก็แบบ เรื่องกระถางต้นไม้อะไรนี่ด้วย ขี้เกียจ ทำไมคนขี้เกียจอย่างแอดต้องทำงานพวกนี้แอดไม่เข้าใจ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย